คือตอนนี้อะไรก็อะไรก็ก้าวไกลเนาะ มันไม่มีใครอยู่เบื้องหลังผมเชื่อว่ามันเป็นการตัดสินใจของน้องเขาเอง
แล้วก็พุ่งเป้ามาที่พรรคก้าวไกลเป็นหลัก
คือตอนนี้อะไรก็อะไรก็ก้าวไกลเนาะ คือผมผมต้องบอกอย่างนี้ว่าจริงๆเนี่ย ผมเชื่อว่ามันเป็นการตัดสินใจของน้องเขาเองนะครับ และต้องบอกว่าทุกอย่างในการในการที่เขาจะตัดสินใจอะไรมันไม่มีใครไปอยู่เบื้องหลังอะไรทั้งนั้นหรอกครับ คือถึงที่สุดเนี่ยณวันนี้ทุกคนก็รู้นะครับว่า อะไรคือคือสิ่งที่ที่เขาอยากจะทำอะไรคือสิ่งที่เขาไม่อยากจะทำนะครับเขาอยากจะตัดสินใจแบบไหนเนี่ยมันมันไม่มีใครอยู่เบื้องหลังนะครับถึงที่สุดเนี่ยผมคิดว่า อย่าอย่าใช้กรณีนี้มามามาบอกว่าเฮ้ยพรรคก้าวไกลอยู่เบื้องหลังเลยมันมันไม่ดีต่อใครหรอกครับการทำแบบนั้น แล้วก็ในส่วนของกรณีของหยกเองเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามันก็เป็นการการที่เขาการตัดสินใจของเขาเนี่ยมันก็มาจากตัวเขาเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเชื่ออย่างนั้นนะฮะ
ตอนนี้ทางทีมศึกษาของพรรคก้าวไกลเนี่ยมองว่าการพูดคุยกันระหว่างสองฝ่ายเนี่ยให้เข้าใจกันเป็นทางที่ดี แต่ทางพรรคก้าวไกลเองมีมาตรการที่เป็นเชิงรุกหรือการลงเข้าไปตรวจสอบในที่ที่มันเกิดเหตุนะครับ เพื่อให้เกิดการพูดคุยมันเกิดขึ้นได้จริงๆ
คือจริงๆผมผมยังไม่ได้ ทราบนะครับว่ายังไม่ได้คุยกับทีมการศึกษานะครับว่าสุดท้ายเนี่ยทีมการศึกษาจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยผมคิดว่าแนวทางการการจัดการที่ดีที่สุดนะครับมันก็คือการพูดคุยกัน คือมันไม่มีทางเห็นตรงกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับ แต่สุดท้ายเนี่ยการพูดคุยเนี่ยมันมันดีที่สุดอย่างเช่นถ้าเกิดไปเอาเขาออกอะไรต่างๆเนี่ยพูดกันตรงๆเอาง่ายๆเลยนะครับพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่าน วันนี้ เราเนี่ยเอาง่ายๆนะเด็กอัตราการเกิดเนี่ยมันน้อยลงนะครับ infrastructure หรือว่าห้องเรียนหรือ โรงเรียนเนี่ยออกแบบมาไม่ใช่สำหรับคนจำนวนเท่านี้นะ แต่วันนี้ยังมีคนที่อยู่นอกการศึกษาหรือเข้าไม่ถึงการศึกษาแสดงว่ามันเกิดอะไรขึ้นดังนั้นใครก็ตามที่เขาอยู่ในการศึกษาอยู่แล้วนะครับอย่าไปผลักเขาออก ผมคิดว่าเราไม่ควรจะมีมาตรการอะไรไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็แล้วแต่อย่าผลักใครออกจากการศึกษาแล้วเราใช้วิธีการพูดคุยกันทำความเข้าใจกันหาทางออกกันนะครับนี่คือวิธีการที่ดีที่สุดและอารยะที่สุดนะครับ
มีความเป็นไปได้ไหมครับว่าทางพรรคก้าวไกลจะส่งเหมือนทีมงานไปประสานกับทางผอ.โรงเรียนให้ลงมาคุยกับทางเด็กเพราะตอนนี้ทางโรงเรียนยังไม่มีที่ท่าทีอะไรออกมา
เดี๋ยวคงต้องคุยนะครับคือต้องยืนยันว่า หนึ่งหลักการก็คือเราเราคงไม่ได้ไปแทรกแซงข้าราชการอะไรนะครับเราทำแบบนั้นไม่ได้อันที่สองก็คงต้องต้องต้องคุยว่า จุดไหนที่ที่มันจะเป็นไปได้นะครับบนพื้นฐานที่ว่ามันมันเป็นการพูดคุยกันอย่างสร้างสรรค์ที่จะหาทางออกแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมคงไม่สามารถตอบอะไรได้ว่าทีมการศึกษาจะจะเข้าไปคุยไหมยังไม่ได้คุยกับทีมการศึกษาเลยนะครับเดี๋ยวคงต้องคุยกับทีมการศึกษาก่อนแล้วเป็นไปได้ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดถ้าเกิดเขาคุยแล้วเขามีอะไร ความคืบหน้าอะไรเดี๋ยวเขาคงมีการชี้แจงเป็นระยะอีกทีหนึ่งนะครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ